กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮามื้อนี้บ่าวแสนก็สิเดินทางไปบ้านนาสว่างเนาะเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีแม่พิรมเปรมพงษ์เนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่าวแสนจำนวนหนึ่งเนาะให้บ่าวแสนซื้อข้าวสารอาหารแห้งไปให้ครอบครัวของเอื้อยเตี้ยเนาะผู้เพิ่นมีลูกสิบสองคนนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่พิรมหลายๆเลยที่แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับครอบครัวของเอื้อยเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อสาธุ มื้อนี้ก็หลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะพ่อพี่น้องที่เฮาซื้อไปให้ครอบครัวของเพิ่นเนาะแล้วก็ อ่ามีทั้ง มุ้งแล้วก็หมอนเนาะที่เฮาซื้อไปให้เพิ่นไปให้มื้อนี้เนาะ ก็หลายอย่างอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็พ่อแสนก็ยังซื้อไปให้เพิ่นบ่เบิดเนาะ ก็ยังเหลือที่นอนเนาะที่พ่อแสน อ่าบ่ได้ซื้อไปให้เพิ่นเนาะเพราะว่า รถเฮาเต็มเนาะก็เลย เอาไว้เป็นมื้อใหม่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ไปติดตามเฮาเฮาก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็สิเป็นของที่เฮาเอามาในมื้อนี้เนาะ เฮาก็มากับบ่จิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
<laughs>
มานำมาแสนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
อ่าเฮาก็ต้อง
ของหลายเนาะ
แม่นของหลายปกติก็บ่แซนก็ไปกับบ่จิตซุมื้ออยู่แล้วเนาะ <laughs> มื้อนี้เฮาก็ มากับเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ให้เพิ่นขนของซอยเนาะมื้อนี้ นี่พ่อแม่พี่น้อง ของที่เฮาเอามามื้อนี้เนาะนี่ อ่าก็หลายพอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่นั้นก็ยังบ่ได้เอามาครบเนาะเพราะว่า อ่ารถเฮามันเต็มเนาะก็เลยเอามาซ้ำนี้ก่อนเนาะแต่ว่า แต่ก็มื้อใหม่เนาะเฮาสิเฮาก็สิเอามาหาให้เพิ่นอีกเนาะ ก็ยัง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นขาดแคลนหยังแน่เนาะเฮาก็สิถามเพิ่นอีก แล้วก็ที่บ่แสนยังบ่ได้ซื้อมาให้มื้อนี้ก็มีที่นอนเนาะบ่แสนที่ยังบ่ได้ซื้อมาให้เนาะ แล้วก็เป็นมื้อใหม่เนาะบ่แสนสิซื้อมาให้เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิขนของไป มอบให้เพิ่นก่อนเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ ขนของขึ้นไปเมียนให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเฮาก็สิขึ้นไปถามความรู้สึกของเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิดีใจส่ำใดมื้อนี้เนาะ ก็อนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ <laughs> นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดี
สบายดี
โดยโดย เดี๋ยวเฮาสิเอาส่งมาให้น้องผู้นี้ใส่ก่อนเนาะ วันนี้เฮาก็ซื้อ มาคือกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาซื้อเสื้อผ้าเนาะมาให้เพิ่น เดี๋ยวเฮาสิให้เพิ่นใส่ส่งก่อนเนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นชุดของน้องผู้นี้เนาะอันนี้เฮาซื้อมาให้มื้อนี้เนาะ นี่ฮะพี่น้อง อ่าไปใส่ส่งก่อนนะ
อ่ะใส่ชงอ่ะแกเอาเครื่อง
ก็สิให้เพิ่นใส่ชุดใหม่เลยเนาะมื้อนี้เนาะ
เอาดึงไปทางนี้ อ่ะอ่ะอ่ะ นุ่งเลยนุ่งอาบน้ำเด้อไปเด้อ
เอาให้พี่น้อง
งาม
เอาก็ให้เพิ่นใส่เสื้อใหม่เลยเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็หลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะพ่อพี่น้องที่เฮาอันซื้อมาให้เพิ่นในมื้อนี้เนาะ อ่าก็มีข้าวสารเนาะมาม่าปลากระป๋องแล้วก็เป็นนุ่มพ่อแม่พี่น้องเลยมาให้เพิ่นมื้อนี้เนาะ แล้วก็เป็นพวกอ่า เป็นเกิบเป็นหยังเนาะแล้วก็มีถ้วยบวงน้ำพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ถ้วยบวงซ้ำแล้วก็ เกลือเป็นนัวเนาะ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็มีอ่ามีปุ่มน้ำเนาะมาให้น้องมื้อนี้ ปุ่มแล้วก็มีอ่าน้องผู้นี้ว่าน้องผู้นี้เนาะที่เข้าโรงเรียนเนาะ โอเค แล้วก็มีหมอนน้ำพ่อแม่พี่น้องเลย มีหมอนแล้วก็นี่เขาซื้อมาสามพื้นเนาะก็เป็นพื้นใหญ่สองพื้นแล้วก็ พื้นน้อยอีกพื้นหนึ่งเนาะ เพราะว่าพื้นที่เคยเป็นก็น่าจะพออยู่พ่อแม่พี่น้องเลย แล้วก็มี ขนมเนาะขนมแล้วก็ มุ้งสองล้างแล้วก็ผ้าห่ม ผ้าห่มนี่ก็สองสองพื้นเนาะที่เรา ซื้อมามอบให้เพิ่นในมื้อนี้เนาะ แล้วก็มีชุดมาให้น้องเพิ่นพร้อมเนาะ อ่า ชุดน้อยๆนี่แหละนี่พอดีว่านี่เนาะมันใหญ่เพิ่นบ่นี่
พอดีเด้อ พอดีเด้อ
<laughs> พอดีอยู่เนาะ นี่ให้พี่น้อง
น้อยก็บ่มี
อย่าปาก
<laughs>
อย่าปากแก้วนะเงียบๆ
อ่าเอาไว้ให้ อันผู้นี้ซื้อหยังเกาะมื้อน่ะ
ใช่น้อยๆเห็นบ่
ดาว
ซื้อฮะ
น้อยๆเห็นบ่
โดย
ดาว
แล้วก็มีสุนัขเฮียนพร้อมเนาะพ่อพี่น้องที่เฮาซื้อมาให้ น้องผู้นี้เนาะ มื้อนี้ สุนัขเฮียนสุดหนึ่งเนาะ พ่อพี่น้อง อ่าโรงเรียนยังเปิดอยู่บ่
ปิดแล้ว
ปิดแหละเอา
โดย
มามื้อนั้นคือยังหันได้ปิด
แต่แล้วก็ปิดมื้อนี้
โอ้เพิ่นปิดมื้อนี้บ่อ่าบ่เป็นหยังจากกันใช้เอาไว้ใส่บัตรเพิ่นเปิดเนาะ
โดย โดย
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแต่ก็สินน้ำเนาะนี่เนาะเขาซื้อมาให้เนาะ เอาล่ะเอาไว้
จะเข้าใจ
เดี๋ยว <laughs> อืมเนาะแล้วก็อ่าเป็นชุดอีกชุดธรรมดาอีกเนาะเฮาก็ซื้อ ชุดกีฬามาให้เพิ่นพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่เนาะ เฮาก็ซื้อมาให้น้องเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะแล้วก็ชุดกีฬาพร้อมเนาะที่เฮาซื้อมาให้เพิ่นในมื้อนี้ ก็พอดีเป็นสองชุดเนาะของน้องแล้วก็ มีอัน ปุ่มแล้วก็มีน้ำเนาะอ่า
เข้าใจ
<laughs> อ่าแล้วก็ของ ของของน้องผู้นี้เนาะ แล้วก็ของน้องผู้นี้เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ เนาะ
กำมวลคือมักแท้
อ่า
ขอบใจไหม
แต่ว่าของมันน้องผู้นี้อ่ะเขาบ่ได้ซื้อพ่อแม่พี่น้องเลย อ่าเขาเห็นเพิ่นว่าเพิ่นมีเสื้ออยู่เนาะเสื้อผ้าน้องมีบ่
มี
มีอยู่แม่นบ่
มีพอใส่อยู่
พอได้ใส่อยู่เนาะ
โดย
<laughs> เฮาก็เลยบ่ได้ซื้อมาให้เพิ่นเนาะ เฮาก็คือเฮาก็คือเฮาซื้อมาเฉพาะอ่า น้องของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย แล้วก็เกิดพ่อแม่พี่น้องเลยสามคู่เนาะที่เฮาซื้อมาให้ น้องทั้งสามคนนี่เนาะ แล้วก็ผู้นั้นท่านก็เอาไปแล้ว ก็โอเคเนาะเดี๋ยวเราสิถามความรู้สึกของเพิ่นก่อนเนาะว่าเพิ่นสิดีมุกดีใจส่ำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออเฮาก็ลืมถามเนาะอันแม่ไปไสเนาะ
แม่ไปเกี่ยวข้าว
ไปเกี่ยวข้าวเหรอไปเกี่ยวข้าวที่ไส
โดยแม่น อยู่ดอนดอนปลาไหล
ดอนปลาไหล
โดยไปนักไว้น้องเข้ามาเอาเมื่อคืนนี่
เออ อ๋อไปนำพี่น้องเหรอ
โดย เข้ามาหาอยู่บ้าน
เออไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
บอกแล้วจ้างเอาเขาเลย
เอาไปเกี่ยวข้าวเอาข้าวเหรอ
โดย ไปเอาเขามา
อ๋อ บ่ได้เอาเงินเนาะ
บอก
เออ ถ้าแม่เพิ่นมานี่คือสิดีมุกดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาเห็นแบบนี้เนาะ เพิ่นบ่ได้ฮู้พ่อแม่พี่น้องเลยว่าเฮาสิ
อยู่ดีหน่อย
ซื้อมาให้เพิ่นแบบนี้เนาะ ถ้าเพิ่นมานี่คือสิดีมุกดีใจแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออเนาะเฮาก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีแม่พิรมเปรมพงษ์เนาะที่เพิ่นแบ่งปันเหลือครอบครัวของเอื้อยเนาะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณแม่พิรมเปรมพงษ์หลายๆเด้อเนาะ เฮาก็สิถามความรู้สึกของเพิ่นกันเนาะกันเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิดีมุกดีใจส่ำใดเนาะมื้อนี้ อ่าเป็นจังได๋น้องดีมุกดีใจบ่มื้อนี้
ก็ดีใจอยู่
ดีใจแฮงบ่
ดีใจแห้ง ก็ดีใจแห้งอยู่
เอ อ
บ่เคยได้ไม่มีจักเทื่อ
อืมบ่เคยแม่นบ่
โดย
เอ
บ่เคยได้แบบนี้
อ บ่เคยเนาะ
ดีใจ
อ่าบ่แซงก็สิขออนุญาตเอิ้นเพิ่นน้องเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่า เพิ่นก็อายุสิบเจ็ดปีนึงเนาะ บ่แซงก็ <laughs> สิเอิ้นเพิ่นว่าน้องเนาะ อืม
เฮ็ดไปทางนั้นนะ
เพิ่นก็ดีใจแฮงเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้
โอเค
ก็คือข้าวกระสอบหนึงนี่อ่ากินได้จัก จักมื้อ
ฮอดจักเดือนปลาย
จักเดือน ฮอดบ่เดือนอ่า
โดย
มื้อนี้มีข้าวมาบ่มื้อนี้
มีแล้ว
มีอยู่บ่
โดย
อ่า เพิ่นก็ว่ามีอยู่เนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าหากบ่ได้มีเป็นกระสอบบ่
บ่
แบบซื้อเทื่อเทื่อละจักโลซื้อมามา
เทื่อละสามเทื่อสี่โล
อืมเด้อๆอ่าก็ให้ ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อ
ก็ขอเพิ่นให้เพิ่นโชคดีนี่เด้ออย่าเจ็บได้ให้เพิ่นหนาวเด้อ ขอให้เพิ่นดีแน่
โดย
ขอให้เพิ่นรวย
โดย
ขอให้เพิ่นมีทุกอย่าง
โดย
รวยให้เพิ่นรวยแน่เด้อ
โดยโดย
กูก็ดีใจ แค่ตาย
เพิ่นก็เว้าบ่เป็นเนาะพี่น้องอวยพรบ่เป็นเนาะ
โดยก็บอกว่าเป็นน่ะ
มื้อนี้เราก็มาอั่น พ่อลูกสาวเพิ่นเนาะที่อยู่เรือนมื้อนี้เนาะแล้วก็ อันน้องๆของเพิ่นนั่นแหละเนาะ อืมแม่เพิ่นก็บ่อยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเอาข้าวเนาะ บ่ได้เอาเงินเพิ่นว่า อืมเราก็ดีมุกดีใจนำครอบครัวเพิ่นอีหลีเนาะ
ไม่ก็หรอกนะ
ที่ ได้รับความช่วยเหลือ จากผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เราก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เราก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะที่เพิ่นแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับครอบครัวของ เอื้อยเนาะไปหาหน่อไม้บ่บัดนี้ บ่ได้ไปเนาะ
บ่ได้ไปได้พักผ่อนแล้ววันนี้
อ๋อพักผ่อนไปเฮ็ดหน่อไม้มาบัดนี้เนาะ
เมื่อยเลย โดย
ก็คือไปเกี่ยวข้าวบัดนี้เนาะ
โดย
อื
เกี่ยวข้าว
ม เพราะว่าช่วงนี้ก็หน่อไม้ก็เริ่มสิบ่มีแล้วเนาะ
โดยเริ่มสิบ่มีแล้วใกล้สิหมด
แม่น
วิหารน้ำไม้แล้ว
<laughs> ก็มีแต่ว่าไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวบัดนี้เนาะ
โดย
เพิ่นให้แบบใดก็ไปเกี่ยวข้าวฮะ
มันถึงกับสามสี่ซอบก็เกี่ยวไปบ่ได้กิน
อ๋อแต่ว่าเกี่ยวนำเพิ่นจนแล้วเพิ่นบ่
โดยจนแล้วค่ะ
อ๋อโดยโดย
บ่ได้หลายดอกสามสี่ห้าพอเขาเอาให้
อืมเพิ่นก็ให้เป็นข้าวเปลือกบ่
โดยเป็นกับเพื่อน
อืมโดยโดยโดยแนมกล้องพี่เด้อเวลาเว้าก็ได้ <laughs> เพิ่นก็อายเนาะพ่อพี่น้อง <laughs>
อากอดเกิบนะ
อืม มักแฮงบ่หำเกิบหำ
มาแห้งบ่ล่ะเบิ่งดู
ฮะ มักบ่
โดย
เออเพิ่นก็มักแฮงเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เออ
บ่เคยพบบ่เคยพ้อจักเทื่อ
ฮะ
บ่เคยพบบ่เคยพ้อเกิบ
เพิ่นบ่ได้เคยใส่เกิบจักเทื่อบ่
บ่
โอ
บ่เคยใช้
้
มีเงินก็ซื้อแต่ข้าวกิน
อ๋อว่าง่ายก็คือคันได้เงินมาก็คือซื้อข้าวกินอย่างเดียวเนาะ
โดยซื้อแต่ข้าวกินอย่างเดียว
เออโดยโดย
แต่ได้รถได้ยนต์ก็บ่ได้นำหมู่ดอกเห็นหมู่อยากได้ก็ให้
เออของเล่นของหยังนี่บ่ได้ไล่หมู่แม่นบ่
โดยบ่เคยได้
บ่เคยเล่นเนาะ
โดย
อื
ให้อยู่ก็
มโดยโดยโดย
เช่า
อืม เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ซื้อชุดนักเรียนมาให้น้องผู้นั้นเนาะแต่ว่าโรงเรียนเพิ่นก็ปิดพอดีเนาะก็ ก็ต้องรอก่อนนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็ โรคโควิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราก็ต้องรอให้เพิ่นเปิดแล้วก็จั่งเข้าเนาะ
โดย
<laughs> อืมแต่ว่าผู้นี้ก็บ่ได้เข้าโรงเรียนผู้นี้เนาะ
บ่ได้เข้าดอกอันนั้น
อืม โดยโดย อ่ามีหยังแหน่ที่ขาดแคลนใน เรือนเรือนของน้องนี่ มีหยังนำแหน่
ก็มีหลายอยู่ได้
มีหลายอย่างอยู่บ่
บ่มีไผเรือนก็มืดแล้วกินข้าวแล้วก็
อ๋อ
อันนี้ก็ขาดแล้วก็บ่ได้ต่อให้กับเช้า
พื้นไผบ่มีเนาะ
โดยบ่มี
น้ำในเด้ซะ
น้ำในก็บ่มีไว้ใส่น้ำหมูเสียเงินเอา
เอ อใช้ใช้น้ำไผเนาะ
ใส่น้ำผู้เอื้อย
เออ
เอื้อยน้องอะไรเขาบอกให้ไปเอาน้ำอยู่พุ่น
โดยโดยโดย อ๋อน้ำในพื้นไผก็บ่มีเนาะ
โดย
ใช้ไฟตะเกียงบ่
บ่มี ใช้ตะเกียงอะไรข้าวก็กินตั้งแต่สามโมงกินแล้วก็นอนมันมืดเลย
อ๋อกินตั้งแต่เว้นแล้วก็มืดมาก็คือนอนเข้านอนเลย
โดย โดย
อ๋อโดยโดย
อันนี้มันขาดเลยเขาบ่ได้ต่อให้
เออ ก็คือเพิ่นก็ เรื่องไผเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ไผบ่มีแล้วก็ อ่า น้ำเนาะบ่มีใช้เพิ่นว่า
ไปช่างนอนนอน
เหงานอนบ่
โทษนะก่อนแป๊บหนึ่ง
อยากนอนก็นอนเนี่ยเพิ่นนอนโลด
ไม่ไง ไปนอนไป
อ่านอนก็นอน
นั่งไม่ไปปะล่ะ มอนเว้ย
ผู้นี้เป็นเป็นลูกเจ้าเองเนาะ
โดยเป็น
ผู้เดียวนี่เป็นบ่ลูกเจ้านี่
โดย
อ่าเป็นหญิงบ่
โดย ไม่ยิง
เออ เป็นหญิงเนาะ เอ้าพ่อเพิ่นบ่ได้มา หาเลยบ่
บ่
เป็นจั่งใดเนาะครับอันพ่อเพิ่น
ก็ขาดกันเลยแหละวันนี้มาเลย
เอ้า
กับป้ากันเลย
เป็นหยังคือได้ปะกัน
<laughs> เขาบ่อยากอยู่นำเขากับเมือเฮือนเขาเพื่อย
อ่าแต่ก่อนเพิ่นอยู่นี่บ่มาอยู่พี่บ่
โดย โดย
เออโดยโดย ไปกันแต่โดนแล้วบ่
ก็โดนแล้วได้ ได้สองสามเดือนแล้ว
โอ้วันสองสามเดือนนี้
โดย
โอ้ยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มีลูกมีเต้าแล้วก็ปะห่างกันเนาะ เพิ่นบ่คิดฮอดลูกเพิ่นบ่เนาะ
บ่จัก
โอ้โดยโดยสร้างเป็นให้เพิ่นกันเนาะพอก็ได้ อ่าเป็น พวกหมู่หนึ่งหม้อแกงน่ะ ยังมีอยู่บ่มีพอใช้อยู่บ่
มีพอใช้อยู่
เออเป็นหวดได้จ้ะหวดหนึ่งข้าวได้มีบ่
<laughs> บ่มีปานใด
หวดน่ะบ่
โดย ใช้วัดขาดนั่นแหละ
เออ เออหวดบ่มีเนาะ
โดย
เออเฮาก็บ่ได้ซื้อมานะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้จักว่าอ่า <laughs> เป็นจั่งใดอะนะ เดี๋ยววันมื้อหน้าเด้อให้อ้ายซื้อมาให้
โดย
อืมหวดเนาะโอ้ขาดแล้วเนาะ
โดย
แต่ก็พวกเป็นหม้อนึ่งหม้อหยังนี่ยังมีอยู่เนาะ
ยังมีพอใช้อยู่สองอัน
อ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ดังไฟอยู่เทิงเรือนพี่เนาะก็ระมัดระวังกันนำเด้อ
โดย
<laughs> อัน สิ่งที่สำคัญในดีอันขาดแคลนนี่คือ มันหยังก็เนาะ
คือไผกับน้ำ
ไฟกับน้ำเนาะ
โดย
เออก็คือสิ่งของในอื่นนี่มีพอใช้เนาะ
คือไผกับน้ำอีหลี บ่ มีพอใช้สำคัญติกับไผกับน้ำนี่
โดยโดยพ่อพี่น้อง เพิ่นก็ว่าสิ่งที่สำคัญในดีก็คือน้ำกับไฟเนาะ เพราะว่าเราต้องได้ใช้ซุมื้อเนาะเป็นน้ำเนาะ
โดย หมดเขาอาบแล้วแล้วก็เขาดูดมากับบ่กล้าดูดของเขาเลย
เออโดยโดย
ยันเขาให้
ก็โอเคเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเราสิขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยโดยสบายดี
ไปดี
โดย โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะเราก็สิถ่ายอ่ารอบๆเรือนให้พ่อพี่น้องเบิ่งก่อนเบิ่งอีกก่อนเนาะ
อันไหน
นี่พ่อพี่น้องเอ้ย
ชิมขวา
อันนี้ก็สิเป็น อ่าเครื่องใช้ในเรือนของเพิ่นนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ อืม อ่าหม้อนึ่งเพิ่นก็มีอยู่เนาะแต่ว่าอันหัวนึ่งข้าวเนาะเพิ่นว่าบ่มีเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้เพิ่นที่เพิ่นหามาไว้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นถุงไว้กินยามแลงพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้มอบของให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอเคเนาะ
ก็หลาย อย่างหลายแนวอยู่เนาะที่เฮาซื้อมาให้เพิ่นในมื้อนี้เนาะก็ยังเหลือแต่ที่นอนเนาะเฮายังบ่ได้ซื้อมาให้เพิ่นก็เป็นรอบหน้าพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้เฮาก็ซื้อมาหลายแล้วเนาะก็ มันโดนเฮามันเต็มเนาะก็เลยเอามาบ่ได้ที่นอนเนาะก็พอดีเอาไว้รอบหน้าเนาะที่เฮาสิซื้อมาให้เพิ่นใหม่อีกเนาะก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณแม่พิรมเปรมพงษ์เนาะที่เพิ่นแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับครอบครัวของเอื้อยเนาะ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอให้เพิ่นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามความปรารถนาเนาะขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนขอให้เพิ่นร่ำรวย ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเด้อขอให้เพิ่นสุขกายสบายใจเด้อสาธุเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวแสนเสมอมาเนาะที่ บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวแสนไปแล้วก็ให้กำลังใจบ่าวแสนโดยมาโดยตลอดเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านเด้อเนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแสนก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี